สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองแล้วนะคะ วันนี้น้ำอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดา น้ำจะพาทุกคนไปรับประทานข้าวมันไก่ร้านเด็ดร้านโปรด ร้านข้าวมันไก่สามพี่น้องค่ะ มีไก่ทอด ไก่ต้ม แล้วก็ไก่แซ่บเลยนะคะ แล้วก็ยังมียำสามก๊กอีกด้วยค่ะ ยังไงเราไปที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้านข้าวมันไก่สามพี่น้องเกิดจากการร่วมมือกันของพิธีกร เวฟ คูเป่ยจง และสองหนุ่มนักแสดง คริส พีรวัส และท็อปแท็บ จิรกิจ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือ การเลือกใช้ไก่คุณภาพดีที่ปลอดสารและไร้สารเร่งแอนติไบโอติกจากฟาร์ม เอส พี แอล ได้รวมรสชาติของไทย สิงคโปร์ และฮ่องกงเข้าด้วยกัน เป็นดั่งอาหารฟิวชั่น พี่คริสจะชอบกินไก่แซบ พี่ท็อปแท็บจะชอบกินไก่ทอด ส่วนพี่เวฟจะชอบกินไก่ต้ม และทางร้านได้เลือกข้าวกล้องแดงและข้าวหอมมะลิไทยที่เป็นสูตรมันน้อย ดีต่อสุขภาพสำหรับซุป ทางร้านได้ใช้ซุปตุ๋นผักกาดดอง ข้าวมันไก่สามพี่น้องนั้นตั้งอยู่ที่ชั้น บี ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา ซึ่งเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงถึงตีสอง
ได้มาแล้วนะคะ
วันนี้น้ำได้สั่งชุดโปรโมชั่นที่มีไก่ต้มหนึ่งจาน ไก่ทอดหนึ่งจาน ไก่แซ่บหนึ่งจาน ยำสามก๊กหนึ่งจาน ซุปซี่โครงหมูผักกาดดองหนึ่งที่ ข้าวมันห้าถ้วย ชามะนาวห้าแก้ว และเฉาก๊วยห้าที่ ราคาจาก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เหลือเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้ข้าวมันไก่มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวมันไก่ต้มกับข้าวมันไก่ทอดค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องรับประทานที่รถนะคะ เพราะว่า social distance แล้วก็มีกำหนดว่าห้ามกินที่ร้านค่ะ ยังไงเราลองมาชิมกันเลยนะคะ ไก่ต้มที่นี่เนื้อแน่นมากเลยค่ะ แล้วก็นุ่มด้วย อร่อยมากเลยค่ะ ข้าวมันไก่ที่นี่ใช้ข้าวกล้องนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ข้าวกล้องที่นี่ร่วนแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ ต่อมาไปที่ไก่ทอดกันเลยนะคะ ไก่ทอดของที่นี่คือกรอบมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมากเลย แตงกวาที่นี่ก็สดมากเลยค่ะ น้ำทานเสร็จแล้วนะคะ ประทับใจมาก อร่อยสมคำล่ำลือมากเลยค่ะ น้ำจะมาอีกแน่นอนเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองทานกันนะคะ
วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่สอง ที่น้ำได้พาไปทัวร์ร้านข้าวมันไก่สามพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่ามีคำแนะนำอะไร ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คราวหน้าน้ำจะไปทำอะไร อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้น้ำต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ